สวัสดีครับแนวว่า
วันนี้แวววาวร้อยร้อยสิบสองนะ
ครับ
เราก็ซ้อมอยู่ที่
มวังกล
กี่วันรอบนี้
ก็ยี่สิบกว่าวัน
การการการสิงห์เพชรเนี่ยไม่เคยชกกันนะ
ไม่เคยครับ
แต่เคยซ้อมด้วยกันแต่ไม่ใช่ปัญหานะเวิร์ขึ้นเวทีก็เต็มที่นะเราชกมวยมาตอนนี้รวมๆร้อยกว่าไหม
ครับ อ่าเยอะอยู่ร้อย
สามไฟหลังเราชนะกี่ไฟ
ไฟหลัง
ล่าสุดแล้วกันนะ
ล่าสุดชนะครับ
ชนะวันนั้นร้อยเท่าไหร่
ร้อยเก้าครับ
วันนี้พิกัดนี่คุมไหม
ก็นิดนิดหนึ่ง
กิโลได้
สองสองโล
เราเป็นมวยไงฝีมือ
ครับ
เราสูงเท่าไหร่
ประมาณร้อยสิบห้า
น้ำหนักของเราปล่อยๆ
ปล่อยห้าสิบสาม
หัดสามคนจังหวัด
อุบลครับ
อ่ะฝากแฟนคลับเชียร์นะ
ก็ฝากติดตามด้วยครับเต็มที่แน่นอน
โอเคขอจุดนี้ครับผม
ครับ
สิงห์เพชรบอลรุ่งโรจน์ครับ
วันนี้เจอครับแวววาวเลยนะ ใครซ้อมกันมาก่อนนะไม่เป็นไรวิธีมวยมันก็ต้องเจอกันวันนี้ร้อยเท่าไหร่
ร้อยสิบเอ็ดครับ
มาเท่าไหร่เมื่อเช้า
ร้อยสิบสองจุดสี่
เราไปซ้อมอยู่ที่
อันสุขุมวิทครับ
กี่วัน
สิบสี่วันครับ
เราไปอยู่นู่นกี่ไฟแล้ว สามสี่ไฟได้ไหม
ห้าแปด
ห้าไฟนะ สามไฟหลังเราชนะกี่ไฟ
ชนะหมดเลย
น้ำหนักปล่อยๆเราเท่าไหร่
ห้าสิบสาม
ปีนี้เราอายุ
ยี่สิบเอ็ดครับ
ฝีมือนะเจอพี่เขาก็ฝีมือนะ เสียเปรียบตรงไหนบ้างรูปร่างเนื้อตัว
ก็เหมือนเท่าๆกัน
พอๆกันนะชกมวยมารวมๆร้อยกว่าเอาเป็นคนจากจังหวัด
ร้อยกว่า ชุมพรครับ
อ่ะฝากแฟนคลับเชียร์หน่อย
ก็ช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจครับเต็มที่ครับ
โอเคขอโชคดีครับ